เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เอาบวกเปิดบ้านพบกับสตุ๊ตการ์ตเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านเอาบวก ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ แปด เกม เสมอ สี่ เกม แพ้ แปด เกม ยิงประตูได้ สามสิบเอ็ด ประตู เสียประตู สามสิบเอ็ด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของสตุ๊ตการ์ตเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสอง เกม เสมอ สาม เกม แพ้ ห้า เกม ยิงประตูได้ สี่สิบเจ็ด ประตู เสียประตู ยี่สิบเจ็ด ประตู มากันที่ผลงานในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในปีนี้ของทั้งสองทีม เริ่มจากทางฝั่งเอาบวกลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบสอง นัด อยู่อันดับที่ เก้า ของตารางคะแนนมี สามสิบเก้า คะแนน ชนะ สิบ ครั้ง เสมอ เก้า ครั้ง แพ้ สิบสาม ครั้ง ยิงประตูไปได้ สี่สิบเก้า ประตู เสียประตู ห้าสิบเจ็ด ประตู มาต่อกันด้วยทางฝั่งของสตุ๊ตการ์ตลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบสอง นัด อยู่อันดับที่ สาม ของตารางคะแนนมี หกสิบเจ็ด คะแนน ชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เสมอ สี่ ครั้ง แพ้ เจ็ด ครั้ง ยิงประตูไปได้ เจ็ดสิบสาม ประตู เสียประตู สามสิบเก้า ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของ เอาศพบวก ชนะ หนึ่ง ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง แพ้ สาม ครั้ง ยิงประตูไปได้ แปด ประตู เสียประตู สิบ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของสตุ๊ตการ์ตชนะ สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง แพ้ หนึ่ง ครั้ง ยิงประตูไปได้ สิบ ประตู เสียประตู แปด ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของ เอาศพบวก ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ ยิงประตูไปได้ ห้า ประตู เสียประตู สิบสอง ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของสตุ๊ตการ์ตผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบ ประตู เสียประตู ห้า ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของ เอาศพบวก จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า ประตู มาต่อทางฝั่งของสตุ๊ตการ์ตจบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสามห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ประตู คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของเอาบวกจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง มาต่อกันที่ทางด้านของสตุ๊ตการ์ตจะมาในแผน สี่ สี่ สอง เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่สตุ๊ตการ์ตเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สี่ ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่สตุ๊ตการ์ตชนะเอาบวกด้วยผลสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ